ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย และโรงเรียนอนุบาลบึงทับปราง ยินดีต้อนรับค่ะ มาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย และโรงเรียนอนุบาลบึงทับปราง ข้อที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีการตรวจประเมินแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยอย่างเคร่งครัด มีนโยบายกำหนดให้นักเรียน ครู และผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคน ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยครบ 100% มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่สำหรับแยกผู้ป่วยอาการเสี่ยงทางระบบทางเดินหายใจ มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่งเรียน ที่นั่งโรงอาหาร ที่นั่งพัก โดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวันเช่นโต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับทำความสะอาดมือ บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร มีการกำหนดให้ใช้ของใช้ส่วนตัว ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อน ส้อม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า มีจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ มีการกำหนดจุดรับส่งเด็กเล็ก โดยให้มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร และจำกัดบริเวณที่ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงได้ ทั้งหมดนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย และโรงเรียนอนุบาลบึงทับปราง ได้มีการประเมินในแพลตฟอร์ม Thai Stop COVID Double Plus และปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานภาครัฐกำหนดโดยอย่างเคร่งครัด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ